สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนสวัสดีผู้ปกครองที่ได้ดูแลนักเรียนเป็นอย่างดีนะครับเจอกันอีกครั้งกับครูมะเช่นเดียวกันกับรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ในเรื่องของ อ่าจำนวนนับ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ เช่นเดียวกันนะครับแต่ในวันนี้ครูมะก็จะมาสอนกับเกี่ยวกับการเขียนตัวเลขและก็ตัวหนังสือนะครับนะตัวเลขและก็ตัวหนังสือนะครับก็จะมีตัวตัวเลขฮินดูอาหรับิกตัวเลขไทยตัวหนังสือนะครับนะก็ตัวหนังสือภาษาไทยนะครับนะ ถ้าอ่าโอเค อ่ะเรามาดูกัน อ่าในตารางนะในตารางสิบนะครับในตารางสิบนี่คือหนึ่งตารางสองตารางใช่ไหมลูกนะหนึ่งตารางสองตารางนะครับนะฉะนั้นในตารางสิบคือเต็มแล้วเต็มเต็มหมดเลยนะครับเรามาดูกัน ว่าจำนวนทั้งหมดมีเท่าไหร่นะครับถ้าเรานับทีละหน่วยเรามาดูกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ มีทั้งหมดสิบสี่นะครับมีทั้งหมดสิบสี่นะครับแต่ถ้าเราจะนับลักษณะเร็วนะครับเรานับว่านี่มีสิบแล้วหลังจากสิบคือเลขอะไรครับสิบเอ็ด ใช่ไหมอ่าสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับนะแบบนี้ง่ายกว่าและก็เร็วกว่านะครับโอเคเมื่อเรารู้ไปแล้วว่าในตารางเนี่ยโบโบแดงเนี่ยมีจำนวนอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สิบสี่นะครับโอ้โห เวลาเขียนในนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดหนึ่งนะครับสิบสี่นะครับสิบสี่ เลขไทย นะสิบสี่นะครับ คำอ่าน โซอีบอสิบนะครับ โซอีสีไม่อีกสี นะครับ นะอ่า สิบสี่นะครับเป็นไงครับนักเรียนนะอ่าพอนักเรียนรู้ว่าโอ้อันนี้ก็อ่านว่าสิบสี่อันนี้ก็อ่านว่าสิบสี่อันนี้ก็อ่านว่าสิบสี่นะครับนะ นี่ก็อ่านว่าสิบสี่อันนี้ก็อ่านว่าสิบสี่อันนี้ก็อ่านว่าสิบสี่เราก็จะได้รู้จักนะทั้งตัวเลขอาหรับิกนะตัวเลขสากลหรือว่าเขาเรียกว่าตัวเลขสากลนะครับนะหรือว่าตัวเลข ไทยนะครับที่เราต้องจำไว้นะต้องรักษานะครับแล้วก็ตัวหนังสือไทยนะครับอันนี้เวลาเราอ่านนะจะเป็นคำอ่านได้เลยนะครับตัวหนังสือนี้นะครับนะกว่าเราจะได้อ่านตัวเลข อาหรับิกตัวเลขไทยนะครับเราก็ต้องไปสะกดคำนะครับเพื่อให้เราอ่านออกเขียนได้นะครับนะก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวครูมาก็จะมีแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนได้ลองฝึกไปทำนะครับ โอเค เดี๋ยวให้นักเรียนเปิดหน้าที่เท่าไหร่นะ อ่า หน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ด แล้วก็หนึ่งร้อยแปดนะครับ หนึ่งร้อยแปด นะ ต่อไป หนึ่งร้อยเก้า นะครับ นะ อ่า ฉะนั้นนักเรียนก็ไปนับนะครับ ไปนับ จำนวนรูปภาพที่อยู่ใน อ่า กรอบสิบนะครับ หรือว่าตารางสิบนั่นเองนะครับ นะ โอเค สำหรับวันนี้ครูมะก็ขอจบเพียงแค่นี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ อ่า อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับ